มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ตอนที่ 173 นะคะของ Super God จีนนั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเมามันเลยว่า Black God จะสามารถรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ได้หรือไม่นะคะ ยังไงเนี่ยก่อนอื่นเลย เช่นเคยนะคะทุกวันต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้มีพระคุณทุกท่านของช่อง Mintland Channel เลยนะคะ ที่ donate มาให้กำลังใจกันนะคะสนับสนุนกันเป็นประจำเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ยังไม่ได้สรุปยอดให้เลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่เช้าก็สรุปไปแล้ว1ยอดเนาะก็เดี๋ยวก็รออีกเยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาสรุปกันทีเดียวเนาะฟังทีเดียวเลยนะคะ ว่ามีท่านใดบ้างที่ donate มาให้มิ้นจังในวันนี้นะคะ ก็โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปฟังกันต่อเลยนะคะกับ Super God จีน ว่าหานเซินจะสามารถสังหาร Black God ได้หรือไม่ ยังไงเดี๋ยวเรากลับไปฟังกันเลยนะคะ กับยีนเทพเจ้าตอนนี้ 515 ค่ะ ลูกพี่ระวัง เมื่อเห็น Black God กำลังจะถูกโจมตี ลูกน้องของเขาก็ตะโกนเตือนในทันที Black God เป็นคนที่มีฝีมือสูงและยังมีปฏิกิริยาที่ไว ทันทีที่เขาได้ยินเสียงเขาก็เคลื่อนไหวเพื่อหลบทันที แต่ทว่าดูเหมือนมันจะสายเกินไป เขารู้สึกเจ็บบริเวณหลังของเขาเหมือนกับทั้งชุดเกราะและกล้ามเนื้อของเขา จะถูกอาวุธที่คมตัดขาด ฮานเซนรู้สึกเสียดายมาก Black God และผู้ติดตามอยู่ห่างจากฝูงคนมากไปนิด ในตอนที่เขาลอบเข้าไปใกล้ เขาก็ถูกคนของ Black God เห็นซะก่อน ทำให้พวกเขาเตือน Black God ได้ทัน ถึงจะได้ใช้กรงเล็บฟันเข้าไปที่หลังของ Black God แต่ก็ยังไม่สามารถฆ่า Black God ได้อยู่ดี Black God ล้มลงไปบนพื้น และจากนั้นก็กลิ้งหลายตลบ เขาเอามือจับไปที่บาดแผลบนหลังของเขา ส่วนผู้วิวัฒนาการที่มีระดับความแข็งแกร่งเกินร้อย ก็วิ่งเข้าใส่หานเซินในทันที หานเซินไม่รีรอเนื่องจากเขาไม่สามารถฆ่า Black God ได้ แต่เขาจะไม่ยอมเสียโอกาส เขารีบวิ่งไปฟันปลาเลือดศักดิ์สิทธิ์ทันที โดยใช้กรงเล็บตัดหัวของมัน จากนั้นเขาก็หยิบเอาส่วนลำตัวของมัน และก็รีบวิ่งตรงไปที่มหาสมุทรในทันที ปลาอสรพิษเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินเนื้อของมัน คุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ ผู้ติดตามแบล็กก็อดพยายามจะหยุดหานเซินเอาไว้ แต่หานเซินก็วิ่งซิกแซกผ่าน3คนที่อยู่ข้างหน้าไปในชั่วพริบตา ในตอนที่แบล็กก็อดลุกขึ้นมาหานเซินก็วิ่งหนีไปได้ไกลแล้ว ไอ้เวรนั่นมันยังไม่ตายเหรอ ตามไปฆ่ามันเร็ว เมื่อแบล็กก็อดเห็นว่าคนที่มาลอบสังหารคือหานเซินเขาก็ตะโกนสั่งผู้ติดตามด้วยความโกรธและประหลาดใจ ผู้ติดตามของแบล็กก็อดรีบวิ่งไล่ตามหานเซินไป แต่ทว่าหานเซินก็กระโดดลงไปในมหาสมุทร จากนั้นปลาไหลสีเงินก็ปรากฏตัวออกมาที่ใต้เท้าของเขา แค่ชั่วพริบตาปลาไหลสีเงินก็ไปได้ไกลกว่า100 ฟุต ทำให้แบล็กก็อดและพรรคพวกได้แต่ยืนอึ้งอยู่บนชายหาดน้ำแข็ง
แบล็กก็อดวันนี้ฉันแค่มาทักทาย ครั้งหน้าถ้าฉันเจอแกอีกฉันจะฆ่าแก
หานเซินตะโกนขณะที่ขี่ปลาไหลหนีไป
แกนั่นแหละที่จะต้องตาย ฉันจะฆ่าแกแน่นอน ฉันจะต้องฆ่าแก
แบล็กก็อดแค้นมาก เขาตะโกนด่าไปทางที่หานเซินหนีไปอยู่พักใหญ่ เมื่อได้ยินคำพูดของหานเซินเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าบาดแผลบนหลังมันเจ็บมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ใบหน้าของเขาเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แบล็กก็อดโกรธแค้นมาก มันไม่ใช่แค่เขาถูกลอบสังหารเท่านั้น แต่เขายังถูกแย่งปลาเลือดศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ตั้งแต่เข้ามาใน God Sanctuary เขต2 แบล็กก็อดยังไม่เคยเจ็บปวดขนาดนี้มาก่อน ซึ่งมันทำให้เขาโกรธจนแทบกระอักเลือดออกมา ฮันเซนไม่ได้สนใจที่แบล็กก็อดพูด เขาขี่ซิลเวอร์อีลไปยังชายหาดที่อยู่ไกลออกไป เขาเรียกเหมียวออกมาแล้วก็ขี่มันหนีออกไปจากเขตแดนของเมืองแบล็กก็อด
ฉันคือเจ้าแห่งบาร์บีคิว
ฮันเซนกำลังใช้เนื้อของปลาอสรพิษเลือดศักดิ์สิทธิ์ทำบาร์บีคิว ในขณะที่ฮัมเพลงอย่างมีความสุข การจะได้ monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่กินได้ง่ายๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ด้วยขนาดของปลาอสรพิษ เขาสามารถกินมันหมดได้ในมื้อเดียว และอย่างน้อยๆเขาก็น่าจะได้ 8-9 Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ ที่สำคัญ monster ตัวนี้เป็นสิ่งที่เขาแย่งมาจากแบล็กก็อด ซึ่งมันทำให้หานเซินรู้สึกว่ามันอร่อยมากเป็นพิเศษ แค่ได้กลิ่นหอมๆของมันน้ำลายของเขาก็ไหลออกมาไม่หยุดแล้ว
น่าเสียดายที่พวกมันจะขึ้นมาบนชายหาดแค่ปีละครั้ง ไม่งั้นเราคงจะเก็บ Geno Point ได้ง่ายๆ ขอแค่ยึดพื้นที่แถวนั้นให้ได้
หานเซินคิดขณะที่กำลังย่างบาร์บีคิว ก่อนที่เขาจะย่างบาร์บีคิวเสร็จหานเซินก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังตรงมาที่จุดที่เขาอยู่
มาไกลขนาดนี้ยังเจอคนของแบล็กก็อดอีกแล้วเนี่ย
หานเซินประหลาดใจ เขามองไปที่ทางนั้น แต่พอดูดีๆเหมือนว่าจะไม่ใช่คนของแบล็กก็อด ถ้าเป็นคนของแบล็กก็อดจริงก็น่าจะมามากกว่าหนึ่งคน คนคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ หลังจากดูหน้าเขาชัดๆ หานเซินก็ต้องประหลาดใจ ครั้งนี้เขามาเจอคนที่ไม่คาดคิด แม้พวกเขาจะไม่ได้เป็นคนคุ้นเคยกัน แต่หานเซินก็เคยเจอคนคนนี้มาแล้ว และยังเคยดูวิดีโอของเขามาหลายครั้ง เขาคือหลานของวุฒิสมาชิกกึ่งเทพ อีตงมู่ ในตอนที่หานเซินเข้าร่วมศึกชิงตำแหน่งผู้ถูกเลือกในฐานะดอลลาร์ เขาสามารถเอาชนะอีตงมู่ได้ทำให้เขากลายเป็นผู้ถูกเลือก หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับอีตงมู่อีกเลย หานเซินไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะมาเจอเขาที่นี่ อีตงมู่เดินเข้ามาใกล้ๆหานเซิน เขามองที่บาร์บีคิวที่กำลังถูกย่าง จากนั้นเขาก็วาง monster ที่ดูเหมือนกับหมาจิ้งจอกลง เขาชี้นิ้วไปที่บาร์บีคิวและถาม
ฉันต้องการแลก monster กลายพันธุ์ตัวนี้กับบาร์บีคิวของนาย นายต้องการแลกไหม ไม่
หานเซินปฏิเสธทันทีและเขาคิด
จะบ้าเหรอ ใครมันจะเอาเนื้อ monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ไปแลกกับเนื้อ monster กลายพันธุ์
อีตงมู่ขมวดคิ้ว เขามองหานเซินตั้งแต่หัวจรดเท้า เนื่องจากเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน และเขาก็เบื่อการที่จะต้องกินเนื้อแบบดิบๆบนทุ่งน้ำแข็งแห่งนี้แล้ว เขาเลยอยากจะแลกกับบาร์บีคิว แต่เขาก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะถูกปฏิเสธแบบนี้
ถ้างั้นก็ขอยืมเตาถ่านหน่อยได้ไหม บอกราคามาเลยว่าต้องการเท่าไหร่
อีตงมู่ชี้ไปที่เตาถ่านของหานเซินและพูด
นี่มันก็แค่เตาถูกๆ อยากจะใช้ก็ใช้ได้เลย
หานเซินยิ้ม อีตงมู่ไม่พูดอะไรอีก เขาเรียกวิญญาณอสูรที่เป็นมีดออกมาชำแหละซากของหมาจิ้งจอกต่อไป จากนั้นเขาก็เอามันมาย่างบาร์บีคิว พวกเขาทั้งสองคนไม่พูดอะไรกันเลย ต่างคนต่างก็ย่างบาร์บีคิวของตัวเอง เมื่อบาร์บีคิวของหานเซินสุกได้ที่แล้วเขาก็กัดมันทันที เขารู้สึกว่ามันอร่อยมากๆ เนื้อของมันละลายในปากทันที
เยี่ยมจริงๆ
หานเซินใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนจะกินด้วย ทำให้รสชาติของมันดียิ่งขึ้น อีตงมู่อึ้งไปชั่วขณะในพื้นที่แถบนี้นั้นเขายังไม่เคยเห็นใครออกล่าแบบชิวๆเหมือนหานเซินเลย หานเซินไม่เพียงแค่เอาเตามาด้วย แต่เขายังเอาเครื่องปรุงรสมาอีก หลังย่างเสร็จอีตงมู่ก็กินบาร์บีคิวของตัวเอง แต่ทว่าบาร์บีคิวของหานเซินส่งกลิ่นหอมน่ากินมาก ทำให้อีตงมู่ถึงกับต้องน้ำลายไหล ตอนนี้อีตงมู่กำลังฝึกฝนอย่างหนัก เขาต้องการกู้ชื่อที่แพ้ให้กับดอลล่า เขาใช้เวลาอยู่ใน God Sanctuary นานมาก และบางครั้งเขาก็เข้ามาอยู่นานเกินกว่าครึ่งปี ซึ่งปกติแล้วในทุ่งน้ำแข็งเขาจะได้กินเพียงแค่เนื้อดิบๆ ถึงเขาจะอดทนแค่ไหน แต่หลังจากกินมันไปทุกๆวัน เขาก็รู้สึกเบื่อจนอยากจะอ้วก
นายอยากจะขายเครื่องปรุงให้ฉันไหม
ในที่สุดอีตงมู่ก็ทนไม่ไหวจนต้องเอ่ยถาม
เครื่องปรุงพวกนี้น่ะค่อนข้างแพง
หานเซินกระพริบตาและพูด แค่เขายอมให้อีตงมู่ใช้เตาเขาก็รู้สึกว่าใจดีมากพอแล้ว คงยากที่เขาจะยอมให้เครื่องปรุงไปอีก เครื่องปรุงพวกนี้เขาหาซื้อมาจากสหพันธ์ดวงดาว
บอกราคามาเลย
อีตงมู่ถาม
แบ่งเนื้อของนายให้ฉันครึ่งหนึ่งและนายอยากจะใช้เครื่องปรุงเท่าไหร่ก็ได้
แม้เครื่องปรุงจะราคาแพงแต่ยังไงมันก็เทียบไม่ได้กับเนื้อ monster กลายพันธุ์ แต่เนื่องจากมันหาได้ยากที่จะมีคนเอามันเข้ามาใน God Sanctuary ทำให้มันค่อนข้างมีมูลค่า อีตงมู่ส่งเนื้อครึ่งหนึ่งให้หานเซินโดยไม่ลังเลและพูด
เอาเครื่องปรุงของนายมา ฉันชอบคนที่เด็ดเดี่ยวแบบนายจริงๆนะ
หานเซินส่งเครื่องปรุงให้กับอีตงมู่ แล้วก็รับเนื้อกลายพันธุ์มาด้วยความยินดี
ช่วงนี้นายได้ออกไปที่สหพันธ์ดวงดาวบ้างไหม
อีตงมู่ถามหานเซิน
ฉันเพิ่งเข้ามาใน God Sanctuary เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย
หานเซินพูด
และนายได้ยินข่าวเกี่ยวกับดอลลาร์บ้างไหม
เป็นเวลากว่า6 เดือนแล้วที่อีตงมู่ยังไม่ได้ออกไปจาก God Sanctuary เลย เขาออกล่าคนเดียวทำให้เขาไม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับโลกภายนอกเลย หานเซินอึ้งเขาไม่คิดว่าจู่ๆอีตงมู่จะถามแบบนี้ หานเซินคิดอยู่ชั่วครู่และพูด
ฉันได้ยินว่ามีใครบางคนใช้ชื่อว่า สังหารดอลลาร์ในแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการ หลายคนบอกว่าเขาคือดอลลาร์ตัวจริงและฉันเองก็คิดว่าน่าจะใช่เหมือนกัน เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยสิ
อีตงมู่รีบพูดทันที ขณะที่เขากำลังกินเนื้อกลายพันธุ์ที่ได้มาจากอีตงมู่ หานเซินก็เล่ารายละเอียดแบบย่อๆให้อีตงมู่ฟัง และตอนสุดท้ายเขาก็พูดไปว่า
ที่ฉันพอจะเล่าได้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะใช่ดอลลาร์ตัวจริงหรือเปล่า มันจะต้องเป็นเขาแน่ ถ้าไม่ใช่ก็คงไม่มีใครทำได้ถึงขนาดนั้นหรอก
อีตงมู่พูดอย่างมั่นใจ หานเซินรู้สึกเขินเมื่อได้ยิน จริงๆแล้วยังมีผู้วิวัฒนาการที่เก่งกว่าหานเซินอีกเยอะ แต่ดูเหมือนอีตงมู่จะคิดว่าดอลลาร์เก่งที่สุดในหมู่ผู้วิวัฒนาการ
ฉันจะไปล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์และต้องการผู้ช่วย มากับฉันแล้วฉันจะแบ่งส่วนแบ่งให้ 10% ถ้าล่าสำเร็จ
อีตงมู่พูด
20%
หานเซินกระพริบตาและพูด
งั้นก็ไปกันเลย
อีตงมู่ไม่ได้ต่อรองอะไร เขาขอให้หานเซินตามเข้าไปทันที หานเซินชอบคนแบบนี้มาก อีตงมู่เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว และเป็นคนที่พูดเข้าใจง่ายโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ หานเซินตามอีตงมู่ไปทางตะวันออกของทุ่งน้ำแข็งในเวลาไม่ถึง2 วันนั้น พวกเขาเดินทางมาจนถึงภูเขาที่มีหิมะปกคลุม ถ้าหานเซินต้องการจะกลับเมืองเทพธิดาเขาก็สามารถใช้เส้นทางนี้กลับไปได้เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามภูมิประเทศของพื้นที่แถบนี้ไม่ง่ายเลยที่จะผ่านไปได้ ที่สำคัญถ้ามีมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งอันตรายมากถ้าจะสู้กับมันบนภูเขา โดยไม่ระวังตัว ถ้าเกิดว่าไม่ระวังตัวแล้วจู่ๆอาจจะตกภูเขาได้ง่ายๆ เหตุผลที่ดีซิงหลุนและแบ็กก็อตพยายามจะยึดครองเมืองสปิริตราชวงศ์ให้ได้ ก็เพราะว่ามันจะทำให้พวกเขา สามารถขยายอาณาเขตมายังพื้นที่แถบนี้ได้ง่ายขึ้น
อย่าบอกนะว่านายจะมาล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ในภูเขาน่ะ
หานเซินถามอีตงมู่ด้วยความประหลาดใจ
ไม่ต้องห่วงมันไม่เสี่ยงหรอกนะ ฉันแค่ต้องการให้นายไปล่อมอนสเตอร์ออกมา แล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันจะเป็นคนจัดการเอง มอนสเตอร์ตัวนั้นมันถูกฉันเล่นงานไปแล้วครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าฉันไปเองนะก็คงไม่ยอมปรากฏตัวออกมาหรอก
อีตงมู่พูด หานเซินไม่พูดอะไรอีก เขาตามอีตงมู่เข้าไปในภูเขาที่มีหิมะปกคลุม เหมือนกับที่อีตงมู่บอกเอาไว้ เขาไม่ได้เข้าไปลึกมากนัก และเขาหยุดหลังจากที่ปีนภูเขาได้หนึ่งลูก
เดินนำหน้าไป ถ้ามอนสเตอร์มันออกมาเมื่อไหร่ก็รีบวิ่งมาหาฉันเลย
อีตงมู่ขุดหลุมแล้วก็ลงไปนอนเพื่อพรางตัว เขาขอให้หานเซินไปล่อมันมาตรงจุดที่เขาดักซุ่มอยู่ หานเซินเข้าใจสิ่งที่อีตงมู่ทำดี อีตงมู่ก็เป็นมือสังหารเหมือนกับหานเซิน หานเซินค่อยๆเดินเข้าไปในหุบเขาที่อยู่ข้างหน้า เมื่อมองไปรอบๆหานเซินก็สังเกตเห็นแค่ภูเขาหิมะ ไม่ต้องพูดถึงมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เลย แค่มอนสเตอร์สักตัวก็ยังไม่เห็นมี
มอนสเตอร์ที่อยู่ที่นี่มันเป็นแบบไหนกันนะ
หานเซินเดินหาอยู่สักพักแต่เขาก็ยังไม่เจอมอนสเตอร์เลยสักตัว ในขณะที่หานเซินเริ่มหมดความอดทน จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกีบเท้าดังมาจากระยะไกล เขาเห็นมอนสเตอร์ที่มีลักษณะเหมือนลากำลังวิ่งตรงเข้ามา
มีมอนสเตอร์อยู่จริงๆด้วย
หานเซินไม่รู้ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้จะใช่ตัวเดียวกับที่อีตงมู่บอกหรือเปล่า แต่หานเซินก็วิ่งไปทางที่อีตงมู่ซ่อนตัวอยู่ทันที มอนสเตอร์ตัวนี้ดูเหมือนจะบินได้ด้วย แถมมันยังวิ่งบนหิมะได้เร็วมาก โชคดีที่หานเซินอยู่ไม่ไกลจากจุดที่อีตงมู่อยู่มาก ไม่นานเขาก็วิ่งมาถึง มอนสเตอร์ตัวนี้วิ่งตามหานเซินมาอย่างรวดเร็ว อีตงมู่ปรากฏตัวออกมาจากใต้หิมะ เขาแทงเข้าที่ใต้ท้องของมอนสเตอร์ตัวนั้นทำให้มันเกิดบาดแผลยาวๆขึ้น มีเลือดจำนวนมากไหลออกมาจากท้องของมัน มันเลิกสนใจหานเซินและเริ่มวิ่งหนีในทันที แต่ทว่าอีตงมู่ก็ไม่ยอมให้มันหนีไปได้ เขาไล่ตามมันไปแล้วก็ใช้มีดฟันมันนับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดมอนสเตอร์ตัวนั้นก็ล้มลงบนพื้น
ฝีมือดีมาก footwork ก็ยอดเยี่ยม
เมื่อเห็นฝีมือของอีตงมู่ หานเซินก็เอ่ยชมออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอีตงมู่ดูจะพัฒนาไปมากจริงๆ ถึงจะถูกส่งมาอยู่ในที่แย่ๆแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเก็บ Geno Point ได้เยอะแล้ว
ถ้าเป็นดอลลาร์เขาคงจะฆ่ามันได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฉันยังทำได้ไม่ดีพอเลย
อีตงมู่พูดอย่างจริงจัง หานเซินรู้สึกเขิน ดูเหมือนอีตงมู่จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของดอลลาร์มากๆ ตั้งแต่ที่อีตงมู่สู้กับเขามันก็จะผ่านมาหลายปีแล้ว ดังนั้นมันไม่มีทางเลยที่อีตงมู่จะรู้ระดับฝีมือของเขาในตอนนี้ สิ่งที่อยู่ในหัวของอีตงมู่เขาก็คงจะมโนไปเอง
นี่คือมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่นายพูดถึงงั้นเหรอ
หานเซินเดินเข้าไปใกล้ซากของมอนสเตอร์ตัวนั้นและถามด้วยความสงสัย ถึงมันจะวิ่งเร็วก็จริง แต่ถ้าดูจากระดับความแข็งแกร่ง มันยังดูไม่เหมือนมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ อีตงมู่ส่ายหัว
ไม่ใช่ตัวนี้ นี่แค่มอนสเตอร์กลายพันธุ์
อีตงมู่หยุดชั่วครู่และพูดต่อ
แต่นี่ก็ดีเหมือนกัน พวกเราจะได้ใช้มันเป็นตัวล่อให้มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมา ถ้ามันได้กลิ่นเลือดเดี๋ยวมันก็คงจะออกมา นายอยู่ตรงนี้นะ และเอามันไปย่างบาร์บีคิวกินได้เลย
หลังพูดจบอีตงมู่ก็ขุดหลุมอีกหลุมแล้วก็ลงไปซ่อนตัวทันที
เฮ้ยเพื่อนนายจะจริงจังไปไหม มานั่งกินกันก่อนก็ได้ แล้วค่อยทำงานต่อ
หานเซินถาม
ไม่จำเป็นถ้าเป็นดอลลาร์เขาก็คงไม่หยุดพัก เขาต้องทำได้ดีกว่านี้แน่
อีตงมู่พูดอย่างจริงจัง และเร่งให้หานเซินเอาหิมะฝังตัวเขาไว้ หานเซินไม่รู้จะพูดยังไงดี ถึงเขาจะรู้สึกเขิน แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้เก่งกาจเท่ากับที่อีตงมู่กำลังคิด หานเซินเอาหิมะฝังอีตงมู่เอาไว้ เขาเริ่มชำแหละเนื้อมอนสเตอร์กลายพันธุ์ หานเซินรู้สึกว่าขนาดของมันใหญ่เกินกว่าที่จะกินคนเดียวหมด หานเซินเลยเรียกเหมียวออกมาแล้วก็แบ่งเนื้อให้มันกิน เจ้าเหมียวจ้องมองเนื้อกลายพันธุ์ด้วยความตื่นเต้น ส่วนอาร์คแองเจิลหล่อนคงไม่สนใจเนื้อมอนสเตอร์กลายพันธุ์อยู่แล้ว หานเซินเลยไม่ได้เรียกออกมา หานเซินเอาเนื้อปลาอสรพิษออกมากินต่อ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่บอกว่าเขาได้ geno point เลือดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเห็นหานเซินให้สัตว์เลี้ยงกินเนื้อมอนสเตอร์กลายพันธุ์ อีตงมู่ก็ต้องขมวดคิ้ว พฤติกรรมของหานเซินมันแปลกเกินไป แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยคิดจะทำแบบนั้น เนื่องจากทรัพยากรบนทุ่งน้ำแข็งแห่งนี้มีอยู่อย่างจำกัด คงไม่มีใครเอาเนื้อให้สัตว์เลี้ยงกินแน่ๆ หลังจากที่หานเซินกินไปได้ไม่กี่คำ เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากในภูเขาอีกครั้ง ขณะที่เหมียวกำลังกิน อยู่ๆมันก็ตื่นตัวขึ้นมาทันที มันแยกเขี้ยวไปทางที่เสียงนั้นดังมา หานเซินจ้องไปที่ภูเขาและไม่นานเขาก็เห็นมอนสเตอร์ที่มีลักษณะเหมือนกับไทรเซราทอปส์กำลังวิ่งออกมาจากด้านหลังของภูเขาลูกนั้น เขาของมันดูเหมือนกับสว่านเลย และผิวหนังของมันก็ดูเหมือนกับเหล็ก ในตอนที่ไทรเซราทอปส์ออกมาหานเซินก็ต้องอึ้งทันที หานเซินสงสัยว่าอีตงมูโง่หรือเปล่า มอนสเตอร์ตัวใหญ่ขนาดนี้ อย่างน้อยๆมันก็ต้องหนักเป็นตันแน่ ก็จะกินหมดก็คงต้องใช้เวลาเป็นปี ถ้าฆ่ามันไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร แต่เมื่อคิดดีๆ หานเซินคิดว่าอีตงมู่อาจจะต้องการวิญญาณอสูรก็ได้ เนื้ออาจจะไม่มีความสำคัญสำหรับเขาในตอนนี้ ถึงหานเซินจะรู้สึกเซ็งๆ แต่ยังไงเนื้อพวกนี้ก็คงจะไม่ได้สูญเปล่า ถึงจะกินเองไม่ได้เขาก็จะให้อาร์คแองเจิลเป็นคนกิน หานเซินเรียกเหมียวกลับ ครั้งนี้เขาไม่ต้องลงมือเองเลย แถมยังได้เนื้อตั้ง 20% ให้อาร์คแองเจิลกิน เขาคิดว่ามันคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน ไทรเซราทอปส์วิ่งตรงเข้ามาที่ซากของมอนสเตอร์กลายพันธุ์ในทันที แต่หลังจากมันมาถึงแล้วมันก็ยังไม่หยุด มันเลือกที่จะวิ่งตามหานเซินต่อ อีตงมู่ที่ซ่อนตัวอยู่ในหิมะปรากฏตัวออกมาทันที และใช้มีดแทงไปที่ท้องของไทรเซราทอปส์ ผิวหนังของไทรเซราทอปส์นั้นแข็งกว่ามอนสเตอร์กลายพันธุ์ มีดของอีตงมู่หายไปในผิวหนังของไทรเซราทอปส์ ไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว มีเพียงแค่หนังสีดำแล้วก็ไขมันสีขาว ที่เผยให้เห็นตรงแผลที่ถูกแทง ไทรเซราทอปส์นั้นพยายามจะสะบัดให้อีตงมู่ออกจากใต้ท้องของมัน แต่ทว่าอีตงมู่ก็ปีนขึ้นไปบนตัวของมันเหมือนกับลิง จากนั้นเขาก็ใช้มีดแทงไปที่หลังของมัน ไทรเซราทอปส์นั้นคำรามและกระทืบพื้นอย่างบ้าคลั่ง มันพยายามจะสะบัดให้อีตงมู่ลงมา แต่อีตงมู่ก็เกาะหลังของมันแน่นมาก ไม่ว่ามันจะสะบัดแรงแค่ไหนเขาก็ไม่หล่นลงมา หานเซินออกมาห่างๆแล้วก็เรียกเหมียวออกมา จากนั้นเขาก็สนุกกับการกินบาร์บีคิวต่อ ในขณะที่ดูการต่อสู้ของอีตงมูไปด้วย
เยี่ยมมาก กระบวนท่าเมื่อกี้ฉันให้ 9.9 คะแนนเลย
เมื่อเห็นการโจมตีและการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมหานเซินก็รู้สึกประทับใจในฟอร์มของอีตงมู่มาก แต่ตอนนี้เหมือนอีตงมู่จะเริ่มหัวร้อนแล้ว ผิวหนังของไทรเซราทอปส์นั้นหนามากและแข็งมาก หลังจากแทงไปหลายครั้งแต่ก็มีเลือดไหลออกมาแค่เล็กน้อยเท่านั้น ไทรเซราทอปส์นั้นดูเหมือนจะมีพละกำลังเหลือล้นจริงๆ มันทั้งกระโดดและสะบัดตัวจนเกือบจะทำให้อีตงมู่ตกลงมาหลายครั้งแล้ว ตอนนี้อีตงมู่ต้องใช้มือทั้งสองข้างเกาะมันเอาไว้แน่น ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้โจมตีมันเลย แต่อย่างไรก็ตามหานเซินก็กำลังสนุกสนานกับการได้ดูการต่อสู้ในครั้งนี้ เขาจะปรบมือออกมาเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวเด็ดๆ ซึ่งมันทำให้อีตงมู่อยากจะบ้า
อย่ามัวแต่นั่งดูสิ มาช่วยฉันหน่อย
ในที่สุดอีตงมู่ก็ทนไม่ไหว เขาตะโกนเรียกหานเซิน
แบบนั้นไม่ได้นะ พวกเราตกลงกันแล้วนะว่านายจะให้เนื้อฉัน 20% ฉันทำหน้าที่แค่ล่อมันออกมา ซึ่งฉันก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ครบถ้วนแล้วนะ
หานเซินส่ายหัวแล้วก็พูด
แต่ถ้า monster ตัวนี้มันหนีไปได้ นายก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ
อีตงมู่ตะโกนอีกครั้ง
นายต้องการให้ฉันช่วยสู้ ฉันก็ช่วยได้ แต่แบบนั้นพวกเราต้องแบ่งเนื้อกันใหม่ ฉันขอเนื้อ 60 โดย 20% จะเป็นส่วนที่ฉันล่อมันมา ส่วนอีก 40 เป็นส่วนที่ฉันเข้าไปช่วยนายสู้ตกลงไหม
หานเซินพูด
ก็ได้ นายเอาไป 60% รีบมาช่วยกันฆ่ามันแล้ว
อีตงมู่ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมาต่อรองกับหานเซิน ยังไงเป้าหมายหลักของเขาก็คือวิญญาณอสูร ส่วนเนื้อเขาไม่ค่อยสนสักเท่าไหร่
โอเค
หานเซินยืนขึ้น เขาเรียกวิญญาณอสูรเฟอร์เรตโกสพาวออกมา และเดินตรงไปที่ไทรเซราทอปส์
มาช่วยฉัน หลอกล่อมันจากด้านนี้
เมื่อเห็นหานเซินเข้ามา อีตงมู่ก็รีบพูด แต่เหมือนหานเซินจะไม่สนใจที่เขาพูด เขาเดินไปเผชิญหน้ากับไทรเซราทอปส์ เมื่อไทรเซราทอปส์สังเกตเห็นหานเซินมันก็พุ่งเข้าใส่เขาทันที หานเซินยังคงเดินเข้าไปหาไทรเซราทอปส์ด้วยความเร็วปกติ ในตอนที่เขาเกือบจะชนกับไทรเซราทอปส์ หานเซินก็เอียงตัวไปข้างหลัง หานเซินกำลังนอนอยู่ตรงช่องว่างระหว่างขาของมัน หลังจากที่ไทรเซราทอปส์พุ่งผ่านหานเซินไป หานเซินก็ลุกขึ้นมายืนและปัดฝุ่นบนตัวของเขาออก ไม่นานไทรเซราทอปส์ก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา พร้อมๆกับมีเลือดไหลออกมาจากใต้ท้องของมัน อีตงมู่กระโดดออกจากหลังของไทรเซราทอปส์ เขาสังเกต monster ที่กำลังตะเกียกตะกายเพื่อลุกขึ้นมา และเห็นบาดแผล3รอยใต้ท้องของมัน มันเป็นรอยแผลที่ยาวพอๆกับตัวของมันเลย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นฝีมือของหานเซิน อีตงมู่จ้องหานเซินอยู่ชั่วขณะ เขาไม่คาดคิดว่าคนแปลกหน้าที่เขาบังเอิญเจอจะมีฝีมือสูงขนาดนี้ ในตอนที่เจอกันในทุ่งน้ำแข็งเขาไม่ได้สนใจอะไรหานเซินมาก แต่ทว่าการโจมตีเมื่อกี้ทำให้อีตงมู่รู้สึกประหลาดใจมาก
ถ้านายไม่รีบลงมือเดี๋ยวมันก็ตายก่อนหรอก
หานเซินเตือนอีตงมู่ เขาตกลงกับอีตงมู่ว่าเขาจะได้เนื้อ 60% ถ้าเขาช่วยอีตงมู่ฆ่า แต่ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เขาไม่อยากจะเอาเปรียบถึงขนาดอวิญญาณอสูรด้วย อีตงมู่ไม่พูดอะไร เขาใช้มีดแทงไปที่ขากรรไกรของไทรเซราทอปส์และก็จบชีวิตของมันได้หลังจากที่โจมตีไปหลายครั้ง ไม่รู้ว่าเขาได้วิญญาณอสูรหรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจกับการฆ่ามอนสเตอร์ได้ในครั้งนี้ เขาเดินเข้ามาหาหานเซินและพูด
ฝีมือนายไม่เลวเลยนะ ธรรมดา ฉันเพิ่งจะมีระดับความแข็งแกร่งเกิน100เนี่ย
หานเซินพูด
เยี่ยม ฉันรู้ทำเลแถวนี้ดี ฉันรู้ว่ามี monster เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนบ้าง ในอนาคตนายอยากจะมาร่วมมือกันไหม
อีตงมู่พูดอย่างจริงจัง
โอเค ถ้าพวกเราจะร่วมมือกันแบบระยะยาว พวกเขาคงจะแบ่งเนื้อกันแบบนี้ไม่ได้นะ
หานเซินยิ้มและพูด
พวกเราจะแบ่งกัน50-50 ส่วนวิญญาณอสูรใครฆ่าได้ก็เอาไปละกัน
ที่อีตงมู่พูดแบบนี้ออกมาก็เพราะเขาคิดว่าหานเซินแข็งแกร่งกว่า ไม่งั้นคนที่เป็นคนบอกตำแหน่งของ monster ก็ควรที่จะได้ส่วนแบ่งเยอะกว่า
ตกลง
หานเซินเห็นด้วย การที่เขาจะตามหามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์แบบเดินสุ่มไปเรื่อยๆมันค่อนข้างใช้เวลา และเขายังไม่มั่นใจด้วยถ้าเขาต้องฆ่ามันคนเดียว อีตงมู่จะเป็นคนบอกตำแหน่งของ monster และเขาก็ยังได้ส่วนแบ่งอีก 50% ข้อตกลงนี้เป็นอะไรที่น่าพอใจทั้งสองฝ่าย
งั้นมาแบ่งเนื้อกันก่อนดีกว่านะ
หานเซินชี้ไปที่ร่างของไทรเซราทอปส์
นายจะเอาไปหมดเลยก็ได้ อาวุธของนายมันมีพิษ ดังนั้นเนื้อพวกนี้ก็น่าจะติดพิษเรียบร้อยแล้ว ถึงฉันจะอยากกินแต่ก็ไม่อยากเสี่ยงอะนะ
อีตงมู่พูด
งั้นก็ขอบคุณนะ
หานเซินเรียกวิญญาณอสูรอาร์คแองเจิลออกมาและบอกให้เธอกินเนื้อไทรเซราทอปส์
สัตว์เลี้ยงรูปร่างมนุษย์งั้นเหรอ มันอยู่ระดับไหนอะ
อีตงมู่จ้องอาร์คแองเจิลตาไม่กระพริบ ขนาดเขาเป็นหลานกึ่งเทพ เขายังไม่มีโอกาสเห็นสัตว์เลี้ยงรูปร่างมนุษย์เลย
เลือดศักดิ์สิทธิ์น่ะ
หานเซินพูด ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน ดูเหมือนตอนนี้นะคะหานเซินของเราจะเจอเพื่อนเก่านั่นเองนะคะแต่ก็จบไปแล้วเนาะยังไงเดี๋ยวไว้ฟังกันต่อกับตอนหน้านะคะ ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกกำลังใจและทุกยอด donate เลย ยังไงเดี๋ยวเอาไว้พบกันต่อกับตอนหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดี